สวัสดีครับ ผมร้านโชคอนันต์แคมปิ้งนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ ขาแข็งแรงของแบรนด์ Discovery นะฮะ จะมานำเสนอด้วยกันทั้งหมด 5 รุ่นนะครับ รุ่นแรกจะเป็นขาต่ำนะครับ ราง 11 มิลนะครับ รุ่นที่ 2 ก็จะเป็นขาสูงนะฮะราง 11 มิลนะครับ รุ่นที่ 3 ก็จะเป็น ขาต่ำนะฮะราง 20 มิลนะครับ รุ่นที่ 4 ก็จะเป็น ขาสูงนะฮะราง 20 มิลนะครับ 1 2 3 4 นี่นะฮะ ทางร้านก็จะแถมท่อให้ 3 ขนาดนะครับเนี่ย ท่อเนี่ยจะมีตั้งแต่25 มิลนะครับ 30 มิลนะฮะแล้วก็ 34 มิลนะท่อนี่แถมให้3ขนาดนะฮะเนี่ยสีรุ่นนี้นะฮะ ท่อจะมีท่อ 25 มิล30 มิลแล้วก็34 มิลแถมให้นะครับ ตัวนี้มองลอดศูนย์ได้นะครับขาแข็งแรงนะ ของแบรนด์ Discovery นะครับ ท่อมีให้เลือกใช้งาน3ขนาด นะฮะมี25 มิลนะฮะ30 มิลแล้วก็34 มิลนะฮะ แข็งแรงนะครับของแบรนด์ Discovery นะครับ ราคาก็อยู่ที่นะฮะ420 บาทนะครับ1 2 3 4เนี่ย420 บาทนะครับ รุ่นที่5เนี่ยมีขนาดเดียวนะครับ ท่อ25 มิลนะครับ ราง11 มิลสูงนะฮะ มองลอดศูนย์ได้นะครับขาแข็งแรงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่350 บาทนะครับของแบรนด์ Discovery เหมือนกันนะครับ นะฮะ ช่องทางในการติดต่อนะครับ รายละเอียดของตัวสินค้านะครับ สามารถรับชมที่คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับทางร้านเราก็จะมีสินค้าใหม่ๆนะครับ มานำเสนอให้รับชมเรื่อยๆนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ